สนับสนุนโดย True Gigatech Pro Life เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่ง ครบกว่า คุ้มกว่า แรงกว่าทุกกระแส
เป้วงมายด์แจ้งความเอาผิดชาวเน็ตเหตุด่าลูกในโซเชียล
ชมพู่อารยาเป่าเค้กฉลองวันเกิดในวัย สี่สิบเอ็ด ปี
เต้ ปิยะรัฐเผยนิสัยขุน ชานนท์ในตอนที่เคยร่วมงาน เมโดรลูกสาวพอลวอลเกอร์ยอมรับเคยทำแท้งมาก่อน เต้น เอ็น ซี ที ติดเทรนด์ Twitter ทันทีที่เดินทางจากจีนมาถึงเกาหลีใต้
ครับขออภัย ไม่รู้
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
สวัสดีครับแล้วก็ อืม
Inside News Tonight นะคะ ค่ำคืนนี้กับจีน่าและพี่แบงค์ค่ะ
ต้องบอกว่าใจตรงกันนะครับผม
ใช่แล้ว
เพราะว่าเราเนี่ยคู่กันเลย
ซึกซึกซึก
นี่นี่นี่นะครับผมแล้วก็
ไม่ใช่หรอกนานๆทีจะเจอกันค่ะ
อุ้ยโดนกัดอีกแล้วหนึ่ง แต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมนะครับสามารถดูรายการของเราทั้งสดแล้วก็ย้อนหลังได้เลยนะครับ ที่ True Vision Now ผ่านแอปพลิเคชัน True ไอ ดี นะครับ รวมถึงเรามีช่องทางโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายให้ติดตามกันนะครับ ด้านล่างนี้เลยไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook นะครับ
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
Twitter TikTok หรือว่าทางโอ้โห YouTube Channel ก็มีเช่นเดียวกันเลยครับ
ใช่แล้วนะคะ สะดวกช่องทางไหนก็ติดตามกันได้เลยนะคะ เอาล่ะ
อืม
ไปเริ่มกันเลยที่ข่าวแรกนะคะ ต้องบอกว่าทำเอาคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยอยู่เฉยไม่ได้พี่แบงค์ต้องออกมาแจ้งความนะคะหลังจากที่มีเกรียนคีย์บอร์ดนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าหลายท่านอยู่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่ารายนี้เป็นรายล่าสุดนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าลูกของคุณเป้เนี่ยในถ้อยคำที่หยาบคายมากๆเลยนะคะให้เราเนี่ยสังเกตได้เลยนะว่าคุณเป้เนี่ยหัวเสียเลยทีเดียวนะคะ
อา อืม
เจ้าตัวบอกว่ากระเช้าก็จะไม่รับอยากให้ชาวเน็ตคนนี้ได้รับบทเรียนค่ะ วันนี้นะคะเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ เป้วงไมค์และภรรยาสาวนะคะ คุณกรณ์พร้อมกับทนายความเดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ดค่ะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าลูกชายฝาแฝดนะคะ อย่างน้องมิวสิกและน้องลิลิกส์ค่ะ ด้วยถ้อยคำหยาบคาย โดยคุณเป้และภรรยานะคะ ได้เปิดใจกับทีมข่าวว่าการกระทำแบบนี้ที่มาพูดใส่เด็กอายุไม่ถึงขวบ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ไม่ควรค่ะ จึงอยากนำเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นตัวอย่างเราไม่ควรต้องมายอมกับการที่คนจะมาพูดอะไรแบบนี้ก็ได้บนพื้นที่ของเรา ซึ่งเราในฐานะพ่อแม่ก็ต้องมาปกป้องสิทธิ์ของครอบครัวค่ะ
มันล้ำเส้นกันไปนิดนึงตรงที่ว่าเขามาคอมเมนต์ในในในเชิงที่หยาบคายมากๆกับ ลูก ลูกของผมทั้งสองคนนะครับ ซึ่งผมมองว่าการกระทำแบบนี้หรือคำพูดคำจาแบบนี้ที่มาพูดใส่เด็ก ซึ่งเด็กยังอายุไม่ถึงขวบเลยฮะผมมองว่าเอ่อไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ไม่ควร ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ไม่ควร ผมมองไปถึงอนาคตว่าถ้าลูกของผมเกิดเติบโตขึ้นมาคอมเมนต์ต่างๆ เหล่านี้ก็จะยังคงลอยอยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่ แล้วเมื่อเขาโตขึ้นเมื่อเขาเข้าใจมากขึ้น สิ่งนี้อาจจะเป็นแผลให้กับเขาก็ได้
เกิดขึ้นในไอจีของกรค่ะ ก็คือ และปั๊มนมอยู่ แล้วก็เลื่อนดูสักพักหนึ่งก็ตกใจมากว่า เขามาคอมเมนต์อะไร เพราะว่ามันหยาบคายแล้วก็รุนแรงมากๆ พอไปดูมันคือวิดีโอของลูกทั้งคู่เลย
ตกใจไหม
มือสั่นหมดเลยค่ะ คือ พยายามรวบรวมสติบอกพี่เป้ว่าใจเย็นๆนะ มีอะไรจะให้ดูแล้ว เราไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการกับสิ่งนี้ยังไง
มันเป็นคำพูดที่หยาบคาย ขนาดคนที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันฟังกันยังคงรับไม่ได้เลยฮะนี่ไม่ใช่คำพูดที่ควรจะมาพูดกับใครทั้งนั้นครับคือเรื่องเรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นได้ประมาณ สามสี่ วันนี่เอง
เขาเป็น ไอ จี อวตารค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ ซึ่งเราไม่รู้อยู่แล้วว่าตัวตนเขาคือใครใช่
เรามีโอกาสได้ทักเข้าไปใน inbox ของเขาแหละครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ตอบกลับมานะครับ แล้วก็เออเราก็เลยปรึกษากับทนายนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็เลยได้รับคำปรึกษามาว่าจริงๆเราควรจะต้องมาแจ้งที่ปอท เรื่องคอมเมนต์ที่เป็น hate speech ต่างๆ เหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเรื่องของผมเอง ซึ่งผมโตพอที่จะรับมันได้ ผมโตพอที่จะเข้าใจได้ว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด การกระทำของเรามันมักจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับทุกๆคนอยู่แล้ว แต่นี่บังเอิญว่ามันดันเป็นลูกของผม ซึ่งลูกของผมไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเลย หวังว่าเราจะได้เจอตัว หวังว่าจะได้เจอหน้ากัน แต่ถ้า
อยากเจอ
จริง ไม่ไม่ไม่ทำอะไรเขาหรอกครับ เพราะว่าผมผมทราบดีว่าผมกับเขาน่าจะน่าจะอยู่กันคนละที่แน่ๆเราเราเราไม่ได้อยู่ในที่เดียวกับเขาแน่นอนนะผมผมรู้สึกว่าเขา ถ้าเขามีจิตใจขนาดนี้ ถ้าเขามีจิตใจขนาดนี้ เราอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ได้ ให้กฎหมายเป็นคนดูแลเขาแล้วกันครับ
อืมก็อย่างที่คุณเป้ได้บอกให้กฎหมายนั้นเป็นตัวจัดการก็แล้วกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วน่าจะเข้าข่ายการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะคะคือโทษมันอาจจะไม่เยอะหรอก
อืม ครับ ใช่ อืม
แต่ว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะเข้าใจหัวอกเลยนะคะแล้วก็น้องเนี่ยยังเดินไม่ได้เลยนะพี่แบงค์ยัง่เด็กอยู่มากๆเลยนะคะเขาไปทำอะไรให้คุณก็อย่างที่พี่นิชคุณเคยฝากเอาไว้นะคะถ้าเกิดว่าพูดอะไรดีๆไม่ได้เนี่ยไม่ต้องพูดออกมานะคะให้พูดสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเองอ๋อ
ใช อืม โอ้โฮ
เขาเคยฝากไว้คำนี้เป็นคำคมเลย
นี่ ๆๆคือมีการ quote มาเลย
ใช่
นะ แต่เป็นประโยคที่ดีจริง ๆ เพราะจริง ๆ ผมรู้สึกนะครับคุณผู้ชมว่า นี่มันยุคอะไรแล้วนะครับ
ใช
ยุค สอง่พันยี่สิบสอง แล้ว ทำไมยังมีการบุลลีกันเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
ที่สำคัญคือบุลลีกับเด็กที่แบบ โอ้โฮ อายุไม่กี่ขวบเองหรือไม่กี่เดือนด้วยซ้ำนะครับ
ถูกต้อง
อันนี้คือไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากทุกคนเลยดีกว่านะครับ เราควรหยุดบุลลี แล้วก็หันมาให้กำลังใจเป็น positivity กันดีกว่า
ถูกต้องค่ะ
นะครับผม อะมาถึงอีกหนึ่งคนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ป้ายแดงเลยนะครับ คนนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ยคือรู้จักกันมานานมาก อยากรู้ไหมว่ารู้จักกันตอนไหน
อืม ตอนไหนคะ
ผมเนี่ยเล่น เอ็ม วี เพลงแรกในชีวิต
จริงเปล่าคะ
กับเขา
โอ
นะฮะ นั่นก็คือคุณแนนนี่
้
เกิร์ลลี่เบอร์รี่นั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแบงค์ยังไม่ได้เข้าวงการบันเทิงเลย เป็นผลงานชิ้นแรก
ค่ะ
เป็นพระเอก เอ็ม วี นะครับ featuring <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยใครอยากดูลองมาดูได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเขาก็ได้คลอดลูกชายคนแรกออกมาแล้วครับ
ค่ะ เพลงอะไร
ต้องขอแสดงความยินดีเลยนะครับ กับคุณแม่ป้ายแดงคนสวยคุณแนนนี่ เกิร์ลลี่เบอร์รี่นั่นเองนะครับ ที่เพิ่งคลอดลูกชายคนแรกเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ โดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้ากันเลยนะครับ พ่อแม่ลูกพร้อมเขียนความในใจถึง baby ตัวน้อยนะครับว่า Welcome to our family my little boy Aaron นะครับ ได้เห็นหน้ากันสักทีนะหนูจิ๋วพยายามคลอดธรรมชาติแต่ธรรมชาติร่างกายดันไม่เอื้ออำนวย รอกันมา เก้า ชั่วโมง ฉีดกระตุ้นคลอดก็แล้วจนปากมดลูกเปิดครบ สิบ เซน แล้วก็เบ่งอยู่ชั่วโมงครึ่ง คุณแม่พยายามแล้วนะ เศร้าในที่สุดก็เลยต้องผ่าค่ะ จิ๋วออกไม่ได้จริงๆ แม่คงบำรุงมาดี ตัวแน่นตัวยาวมากเลยลูก น้ำหนัก สามจุดหก กิโลกรัม ยาว ห้าสิบสาม เลยฮะ แต่ยังไงก็ได้ให้เราได้เจอกันนะ เจ้าลูกชาย รอดูคลิปใน YouTube นะคะ ว่าแม่ต้องผ่านอะไรไปบ้าง ก่อนที่ต่อมานะครับ จะโพสต์อีกหนึ่งภาพนะครับ พร้อมแคปชั่นว่านี่เลยครับ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ภาพนี้ ฉันผู้อุ้มเด็กไม่เป็นด้วยซ้ำ เล่นกับเด็กก็ไม่เป็น แต่วันนี้มีลูกเป็นของตัวเองละจ้า แม่จะทำให้ดีที่สุด จะรักหนูให้ดีที่สุดนะ เจ้าเอเรนน้อยนั่นเองครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีจริง
เย
ๆ เลยนะครับผมถึงแม้จะไม่ได้คลอดตามแบบธรรมชาติเนาะแต่ว่ายังไงตอนนี้ก็คือวิวัฒนาการทางการแพทย์มันสามารถคลอดได้หลากหลายรูปแบบอยู่แล้ว
้ ค่ะ อืม ถูกต้อง
แล้วจริง ๆเนี่ยผมต้องบอกว่าคุณผู้ชมคือพี่แนนนี่เนี่ยเขาออกกำลังเยอะมาก
ค่ะ ใช่ฟิตทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย
กับแฟนเขาใช่ อืมคือโอ้โฮคือแฟนตัวล่ำมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมคะอืม
ใช่ๆเป็นเทรนเนอร์กันทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลูกคนนี้เนี่ยในอนาคตน่าจะแบบสาย healthy แน่นอน
ถูกต้อง แข็งแรงแน่นอน หรือว่าพอคุณแม่คลอดมาปุ๊บ
ครับ
น้องอาจจะมีซิกแพคเลยก็เป็นได้นะคะ
<laughs> เร็วไปนะ
อันนี้อันนั้นจะวิวัฒนาการล้ำไปนิดนึงนะเอามาดูการประกวด
<chuckles> เออ ครับผม
Miss Universe Thailand กันไม่ดีกว่านะคะ
โอ้
เริ่มต้นขึ้นแล้วนี่ พี่แบงค์บอกว่าเมื่อวานไม่หลับไม่นอน เพราะว่าดูการประกวดอยู่
ตีสองครึ่ง <chuckles>
มันเข้มข้นจริงๆไง พี่แบงค์หยุดดูไม่ได้เลย
แล้วต้องบอกว่าดูที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนคะ
True ไอ ดี นั่นเองครับผมอา
ถูกต้อง จะเป็นช่องทางอื่นไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีช่องทางเดียวด้วยเอาล่ะ
อืม
ไปติดตามกันได้เลยนะคะ ตอนนี้มีการประกาศรายชื่อผู้เข้ารอบ สี่สิบห้า คนสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ทราบกันแล้วนะคะ กับรายชื่อผู้เข้ารอบ สี่สิบห้า คน Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งสาวงามนะคะ ที่ผ่านการคัดเลือกทั้ง สี่สิบห้า คนนี้เนี่ย จะผ่านเข้าไปสู่ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง รอบออดิชั่น หรือว่ารอบ keyword นะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยนั่นเองค่ะ สี่สิบห้า สาวงามจะเป็นใครกันบ้างไปชมกันได้เลย
มีหลายคนสองสามคนที่ทำให้คนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ติดตามชมรอบออดิชั่นได้ที่ True ไอดีนะคะ วันที่ สาม กรกฎาคมนี้พร้อมกันทั่วโลกค่ะ
ขนลุกขึ้นมาพร้อมกัน แล้วก็มองหน้ากันว่าเฮ้ยมันนำมากเลย
เดินเข้ามาทำให้ห้องดูสว่างไสวคนเหล่านี้ไป
อืม
อืม รอติดตามชมได้เลยนะคะ ปีนี้เข้มข้นมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่แบงค์สาวๆเนี่ยภาษาก็ได้หุ่นก็ดีนะคะ
มาก อืม ครับ
บางคนเนี่ยผ่านการประกวดมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ย่อมที่จะรู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองบางคนกลับไปพัฒนาฝีมือกันเพื่อมาสู้ศึกครั้งนี้นะคะ
อา อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ส่วนสาวๆคนไหนที่ไม่เข้ารอบไม่เป็นไร ปีหน้ามาใหม่นะคะ เอาเรื่องเหล่านี้แหละไว้เป็นประสบการณ์ ปีหน้ามาอีกเจอกันอีก
โอ้โฮนี่มันคำแนะนำจากรุ่นพี่ นางงามเก่าเลยนะครับนะโบกไม้โบกมือกันแล้ว
อุ๊ยนางงามเก่า
ไม่แต่จริงๆต้องบอกงี้ต้องบอกงี้นะว่าปีนี้เนี่ยคือหลายๆคนที่จีน่าบอกไปว่าตัวเต็งเนี่ยเยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามามืดก็มาแรงมากๆเลย
ผ่านไปสิบปี ค่ะ อืม ใช่ ถูก ช้างเผือกในป่าใหญ่
เอาจริงๆนี่คืออยากจะวิเคราะห์เป็นฉากๆเลย
เอ
นี่แฟนนางงามตัวยง
อ จริง ๆเราอาจจะต้องซื้อรายการเราเพิ่ม
คือ เออก็ได้นะ
อีกชั่วโมงหนึ่ง
ขอช่วงหนึ่งนะครับมาสัมภาษณ์แล้วก็วิเคราะห์นะครับว่าคนไหนเป็นยังไง เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยดูมาคือโอ้โหหลากหลายคนนี่คือดีมากๆ
ถูก ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ดีใจกับ
อืม
สี่สิบห้า คนนะครับ เดี๋ยวรอดูการรอบออดิชั่นเนาะว่าจะตอบคำถาม keyword เป็นยังไงกันบ้าง
ถูกต้องค่ะ
นะครับเอามาที่เรื่องต่อไปนะครับสำหรับคนนี้เลยดีกว่า Big Boss เก่า
อืม
ของผมเลย
พี่ก็ถือว่าเป็นลูกรักเลย
เป็นหนึ่งในลูกชายของเขาเหมือนกันนะครับคุณเต้กันตนานะครับ
ค่ะ
หรือว่าคุณเต้ปิยรัตน์นั่นเองนะครับ ล่าสุดเนี่ยเขาก็มีแถลงข่าวซีรีส์เรื่องใหม่ของเขานะครับ แล้วก็มีการพูดถึงคุณขุนชานนท์
อืม เคยร่วมงานไหมคะ?
ใช่ เคยครับ
อา
ก็อยู่ด้วยกันเลยนะฮะ
แล้วเคยเจอ drama ไหมคะ?
ไม่เคยเจอดราม่าด้วยกัน แต่ว่าก็เคยเจอเรื่องราวต่างๆมาบ้าง
เออ ไม่หลบตาน้องเนาะ
มาพยายามจะพูดให้แบบ
<laughs>
คำไหนดีที่มันจะกลมๆที่สุด
เออ
นะฮะ แต่ว่าวันนี้คุณเต้ได้เปิดใจนะครับ พูดถึงหนุ่มขุนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยก็อาจจะต้องถอยห่างกันบ้างจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ต้องยอมรับนะครับว่าหนุ่มขุนชานนท์เนี่ยได้แจ้งเกิดในวงการบันเทิงนะครับ ก็เพราะคนนี้เลยคุณเต้ปิยรัตน์นะครับทายาทกันตนานั่นเองนะครับ แต่ว่าหลังๆมานะฮะก็จะเห็นได้ว่าคุณเต้เนี่ยก็เริ่มที่จะถอยห่างจากหนุ่มขุนนะครับ จากที่มีงานอะไรก็จะเป็นหนุ่มขุนตลอด แต่ก็กลายเป็นคนอื่นมาแทนที่นะครับ อาจจะเพราะว่าระยะหลังเนี่ยพิธีกรหนุ่มก็ประพฤติตัวไม่ค่อยอยู่ในกรอบสักเท่าไหร่หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ ล่าสุดครับคุณเต้ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าก็ไม่ได้คุยกันมานานแล้วตั้งแต่เริ่มโควิดเลย ไม่ได้คุยกันนานมากแล้ว ตั้งแต่โควิดซีซั่นแรกๆเลย และเขาก็ไม่ได้ติดต่อมา มีติดต่อมาถามว่าเอ๊ะแม่เป็นยังไงบ้าง เขาก็เรียกเต้ว่าแม่นะ แม่สบายดีไหมก็มีนิดเดียวก่อนจะเกิดเรื่องนี้สักปีหนึ่งมั้ง แต่ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้มีติดต่อมาเลย เพราะเราไม่ได้สนิทกันเหมือนเมื่อก่อนตอนที่ทำงานด้วยกัน เพราะว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้เข้าหาเราเท่าไหร่แล้วก็คือจะมีช่วงหนึ่งที่เขาเนี่ยก็เป็นแน่นอนนะครับพิธีกรของ The Face Thailand แล้วเต้เนี่ยก็เปลี่ยนพิธีกรมาเป็นคุณอองตวน ก็ตั้งแต่นั้นแหละถึงเริ่มห่างกัน เราก็คุยไม่ได้โกรธหรือว่าอะไรกัน แต่ว่าเต้เนี่ยก็เป็นคนชัดเจนเรื่องการทำงานมากๆ แล้วก็เป็นคนดุเรื่องการทำงาน ถ้าใครทำงานกับเต้ก็จะรู้ว่าถ้าเป็นตัวอย่างที่ดี เราก็จะส่งเสริมให้ทำงานให้ดี ถามว่ายังเป็นลูกรักไหมแน่นอนนะครับก็ยังเป็นเรารักลูกเราอยู่ เราถึงได้ทำแบบนี้ เราถึงได้ให้เขาไปพิจารณาสิ่งที่เขาต้องการในชีวิตก่อนนั่นเองยังไงนะครับแม่อยู่นี่นะ ลูกก็อยู่ที่ชอบที่ชอบ และลูกก็มาหาแม่ได้ตลอดเวลาเลย แม่พร้อมรับลูกได้ตลอดเวลา อยากทำงานเมื่อไหร่บอกได้เลย แต่ให้ให้ทำงานแล้วไม่ตื่นมาทำงานเนี่ยไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าถามว่าพร้อมให้โอกาสไหมนะครับ ก็ต้องยอมต้องถามชาวโลกทั้งหมดที่เขาเคยให้ความรับผิดชอบกับหนุ่มขุนด้วย ว่าเขาพร้อมหรือเปล่า เพราะว่ามันก็ไม่ใช่กันตนาอย่างเดียวที่เคยมอบความรับผิดชอบให้ นี่คือสิ่งที่เต้เนี่ยรับไม่ได้เลย ถ้าเป็นงานของเราเองเรายังรู้สึกว่าเรายังพอไปปล่อยไปไม่เป็นไร แต่พอเป็นงานของคนอื่น แล้วพอเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ เราก็ต้องหยุด ก็ให้เขาอยู่ในที่ชอบที่ชอบละกัน แต่ไม่มีการตัดหางปล่อยวัดนะ ไม่มีทางเลย เคยมีลูกส่งจดหมายมาฟ้องเต้ ยังไม่เคยตัดหางเลยครับ เมื่อสักครู่ที่พูดถึงเรื่องจดหมายมาฟ้องนี่ก็พอรู้ด้วยนะ
ค่ะ เออแต่ไม่ใช่เราเนาะ
อยู่ในดราม่านั้นด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่จริงๆต้องบอกว่าพี่เต้เป็นคนให้โอกาสคนมากๆนะครับคุณผู้ชม
เออ <chuckles> ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบรักใครก็รักอย่างนั้นเลย แล้วก็อย่างที่ผมอ่านข่าวไปเลยว่า
อืม
คือถ้าใครทำไม่ดีเนี่ยเขาก็ไม่เอาเลยเหมือนกัน
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นแล้วอย่างคุณขุนเนี่ยบางทีมันอาจจะมีโอกาสบางโมเมนต์ที่อาจจะแบบพลาดบ้างอะไรอย่างนี้
อืม อย่างเช่นมาสาย
อ่า
หรือไม่มา
ก็ อุ๊ยทำไมรู้
อ้าว
ไม่ได้พูดนะครับขุน <chuckles> เออ
ได้ยินมา พี่ขุนน้องรักพี่เหมือนเดิมนะคะ
ไม่แต่จริงๆ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าคือมันสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองกันได้นะ
อืม
แล้วก็จากดราม่าที่คุณขุนเพิ่งเจอไปเมื่อต้นปีนี้ผมว่าเขาก็น่าจะเป็นบทเรียนนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็หวังว่าจะกลับมาเป็นเหมือนกับคนเดิมได้อีกครั้งหนึ่งนะ
ถูก
เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยเข้าวงการมาพร้อมกัน
ค่ะ อืม
เขาขยันมาก
ค่ะ
เขาแบบ เฮ้ย คือรู้ว่าต้องทำยังไง เข้าหาผู้ใหญ่ยังไง
อืม
แต่พอไปเรื่อยๆ ก็อาจจะมีแบบเป๋ไปบ้าง อืม
เออ ก็ต้องไปดูที่ต้นเหตุว่ามันเกิดมาจากอะไรนะคะ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็หวังว่าจะกลับมาเข้าสู่วงการได้อีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะมาดูพี่หนุ่มกะลากันบ้างดีกว่านะคะ
อืม ครับผม
นี่ก็เรียกว่าต้องส่งกำลังใจให้เป็นการด่วนเลย
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่หนุ่มแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ อาการเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวจีน่าจะเล่าให้ฟังค่ะแฟนๆ นะคะ แห่ส่งกำลังใจให้กับนักร้องหนุ่มกะลากันอย่างล้นหลามเลยค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพนะคะ ชู สอง นิ้ว ขณะที่อยู่โรงพยาบาล Instagram ส่วนตัว พร้อมระบุถึงสาเหตุที่ต้องมาโรงพยาบาลในครั้งนี้นะคะ โดยพี่หนุ่มนั้นได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ใต้ภาพว่าป่วยสิจ้ารออะไรอยู่ โดนไปสองเข็ม ผนังกั้นจมูกคดนะคะ ต้องมาตามอาการแล้วก็รักษาอีกที เพราะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เป็นไซนัสแล้วก็คออักเสบบ่อยๆค่ะหลังจากที่โพสต์ข้อความไปนะคะ ก็มีเหล่าแฟนเพลงเนี่ยเข้ามาส่งกำลังใจให้กับนักร้องหนุ่มกะลากันอย่างมากมาย ต่อมานะคะ ทีมข่าวนั้นได้ติดต่อไปยังนักร้องหนุ่มค่ะ ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวนะคะ แจ้งว่าคุณหมอบอกว่าให้ถนอมเสียงเอาไว้ให้มากๆ แล้วก็ให้พักผ่อนเยอะๆนะคะ ซึ่งทีมข่าว trueinside ก็ขอให้นักร้องหนุ่มหายไวๆค่ะอืม เรื่องของจมูกคดหลังคดเนี่ย อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นๆนะคะ อย่างของเพื่อนจีน่าเหมือนกันบางคนเนี่ยปวดหลังมาก
ครับ อืม
จนต้องไปปรึกษาคุณหมอนะคะ มีการแบบไปตรวจ check up ร่างกาย ก็เลยรู้ว่า อ๋อ สันหลังคด
อ๋อ
คือเป็นมาตั้งแต่เด็กนะคะ แต่ว่าเราไม่ทราบไงมันอยู่ด้านในอะนะคะต้องไปทำกายภาพบำบัดอะไรกันมากมาย
อืม ครับ
จมูกก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเราป่วยบ่อย เป็นไซนัสง่ายเป็นภูมิแพ้
อืม
คือ เซนซิทีฟ กับสภาพอากาศ ยิ่งสภาพอากาศตอนเนี้ย เดี๋ยวแป๊บๆก็ฝนตกแล้ว
ใช
เพ่ราะฉะนั้นไปเช็คกันให้ละเอียดเลยนะคะ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ใช่แล้วนะครับ แล้วยิ่งสำคัญเนี่ยคือพี่หนุ่มก็คือใช้เสียงอยู่แล้วเนาะแล้วบางทีในเสียงเขาก็จะมีความแหบบ้าง
ใช่ เป็นนักร้อง
เหมือนเหมือนผมเลย
อืม ค่ะ
นี่
แหบเสน่ห์แหบเสน่ห์
เออไม่นี่แอบคิดในใจว่าเอ๊ะไปไปเช็คบ้างดีไหมเพราะเราบางทีเราไม่รู้จริงๆนะว่าแบบเฮ้ยจมูกเนี่ยมันเป็นมีการคดหรือมันมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่านะฮะยังไงต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับเอาละครับมาที่เรื่องต่อไปนะครับสำหรับคุณหยองลูกหยีนะครับเขาได้เล่าสาเหตุนะครับที่คุณเล็กอินทรีเนี่ยผ่าตัดด่วนครับ
เออลองดู ค่ะ ถูกต้อง
ทำเอาแฟนเพลงเพื่อชีวิตนะครับที่ทราบข่าวเนี่ยแห่ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามเลยนะครับหลังจากนักร้องเพื่อชีวิตคุณเล็กอินทรีเจ้าของเพลงอีเรียมต้องเข้าโรงพยาบาลแบบกระทันหันเลยครับหลังจากที่เขาเนี่ยก็มีอาการอาเจียนปวดท้องรุนแรงซึ่งคุณหมอตรวจร่างกายนะครับก็แจ้งว่าคุณเล็กอินทรีเนี่ยเป็นลำไส้อุดตันจึงต้องผ่าตัดด่วนนั่นเองครับโดยคุณหยองลูกหยีนะครับเพื่อนสนิทของหนุ่มเล็กอินทรีก็ได้เผยกับทางทีมข่าวนะครับว่าคุณเล็กอินทรีเนี่ยผ่าตัดเรียบร้อยแล้วพร้อมกับบอกว่าพี่เล็กเนี่ยเขาเป็นคนดื้อเป็นอะไรก็จะไม่ค่อยบอกนะครับส่วนตัวก็ทราบจากภรรยาอีกทีนึงว่าเขาเนี่ยมีอาการมานานแล้วนั่นเองครับ
แฟนเขาบอกว่าเขาเขาเขามีอาการนานแล้ว เขามีอาการนานแล้วแต่เขาเป็นคนไม่ไปหาหมอเขาไม่ตรวจเช็คร่างกายเขาเขาคิดไปแบบว่าไม่ต้องไปบอกใครว่าเราป่วยนะนู่นนี่นั่นเดี๋ยว
อืม
พอลงไปแล้วเดี๋ยวไม่มีคนโทรมาจ้างงานนู่นนี่เดี๋ยวอดตายอะไรอย่างเงี้ยเหตุการณ์ก็คือเมื่อวันยี่สิบหก
ค่ะ
เป็นวันเกิด วันเป็นวันเกิด อาหยองนะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ เผอิญว่าวันนั้นไม่รู้ว่าใครมาบ้างคุณเล็กอินทรีเนี่ยแกจะไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของอาหยองน่ะที่อยู่ ชัยบาดาลแกยังไม่ได้เข้าบ้าน
ค่ะ
แต่ที่ที่จัดงานเราจัดที่ตึกตึกท่ามะนาวเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็อยู่ๆก็มีคนโทรมาบอกว่าพี่หยองร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรมีใครเป็นอะไรเห็นรถพงไรรถไอ้มูลนิธิเข้าไปเขาบอกว่าพี่เล็กอินทรีไปที่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไปนั่งคุยกับพ่อกับแม่แล้วทีนี้ก็เกิดอาการแบบอาเจียนแบบอ้วกออกมาเป็นเลือด
อืม
อ้วกออกมาเป็นเลือดก็เลย ขับไปส่งโรงพยาบาล พอไปโรงพยาบาลเสร็จแล้ว
ค่ะ
พี่เล็กแกเป็นคนดื้อแกจะไม่บอกว่าเป็นอะไรแกถ่ายแกไม่ถ่ายมาตั้งเจ็ดวันแล้วอะแล้วกินไม่ได้มาตั้งเจ็ดวันกินเท่าไหร่ก็อ้วกออกอ้วกออกแฟนแกเล่าให้ฟังพอตอนเช้าอาหยองก็รีบไปไปดูเขาที่ร้านเขาออกมานั่งรอรออาหยอง
อืม
เราก็เลยบอกเฮ้ยผมจะไม่ไหวแล้วผมเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่เข้าใจเขาสู้เราก็บอกไอ้ขึ้นรถเลยขึ้นรถอยู่นี่เลยผมมาเข้าห้องฉุกเฉินฉุกเฉินสั่งหมอตรวจสแกนเสร็จลำไส้ตันเนื้องอกในลำไส้ใหญ่ ลำไส้ตันหมดเลยไม่มีที่ไปเลยเขาก็ดูดเศษอาหารอะไรที่มันตกค้างในร่างกายออกมา
อืม
พี่พี่พี่ก็เลยบอกว่าเอางี้หมอครับช่วยผมขอย้ายสิทธิ์ฉุกเฉินแล้วก็ ผ่าตัดเลยถ้าอย่างนี้ตายแน่ไม่รอดแน่
อืม
เขาก็เลยหมอเขาก็กรุณาผ่าตัดแล้วเมื่อวาน
ทางด้านคนใกล้ชิดของคุณเล็กอินทรีนะครับก็ได้อัปเดตอาการหลังผ่าตัดนะฮะว่าการผ่าตัดครั้งใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของพี่เล็กเนี่ยก็แน่นอนผ่านไปได้ด้วยดีนะครับพยาบาลได้แจ้งว่ามีสติดีทุกอย่างคุยรู้เรื่องแต่ว่ายังไม่ได้ถอดท่อช่วยหายใจถ้าหายใจเองได้หมอจะถอดเร็วๆนี้แน่นอนนะครับพี่เล็กเนี่ยสู้มากๆเลยแต่ตอนนี้ก็คือยดงดเยี่ยมทุกกรณีนะครับงดเฝ้าด้วยได้แต่ให้กำลังใจอยู่นอกโรงพยาบาลนั่นเองนะครับก่อนที่จะแจ้งข่าวอีกครั้งหนึ่งว่าคุณเล็กอินทรีเนี่ยตอนนี้ได้ออกจาก ไอ ซี ยู แล้วครับ